สวัสดีครับ พบกับสาระความรู้เกี่ยวกับสมุนไพรไทย จากเพจหมอทองใหญ่อีกครั้งนะครับ ครั้งนี้เป็นตอนที่ สิบแปด ครับ เราจะมาพูดถึงอาการมือเท้าชาปวดหลัง และก็หมอนรองกระดูกมีปัญหานะครับ อาการเหล่านี้เป็นอาการยอดฮิตของคนในสมัยนี้นะครับ ก็มาจากการนั่งทำงานอยู่ท่าเดิมนานๆ โดยเฉพาะคนที่ทำงานออฟฟิศ หรือบางครั้งเนี่ยคนที่ใช้แรงงานไปยกของที่หนักเกินไปนะครับ แล้วรวมไปถึงอาหารการกินในปัจจุบันที่บางครั้งก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะต้องไปทานอาหารที่เป็นประเภทอาหารแสลง อาหารที่ปนเปื้อนสารเคมี เพราะเราไม่รู้เลยว่าอาหารแต่ละอย่างที่เราทานเข้าไปที่ร้านค้าทำมาให้เราทานเนี่ยมันมีสารปนเปื้อนมากแค่ไหน ต้องระวังให้ดี ถ้าเป็นไปได้ก็ทำอาหารทานเอง ถ้าเป็นไปไม่ได้ก็ต้องหาวิธีระวัง เอาละกลับมาเรื่องของอาการมือเท้าชาปวดหลังแล้วก็หมอนรองกระดูกมีปัญหา วันนี้ก็จะนำเสนอตำรับยาของหลวงปู่วัดคีรีวงศ์อีกครั้งหนึ่งนะครับ ตำรับนี้ง่ายๆมีส่วนประกอบของสมุนไพรที่หาได้ง่ายมากนะครับ ไปหาที่ตลาดหรือในซูเปอร์มาร์เก็ตมีขายแน่นอน ก็จะประกอบด้วยกระชาย มะนาว เกลือ น้ำผึ้งแค่นั้นเองนะครับ อันดับแรกก็คือเอา เอากระชายมาสักสองสามหัวนี่นะฮะ เอามาหั่นบางๆ แล้วก็ใส่ในให้ตวง ตวงกับแก้วเป๊กเนี่ย แก้ว สามสิบซีซีเนี่ย ให้ประมาณ ประมาณหนึ่งแก้วเป๊กนะครับ เอากระชายประมาณหนึ่งแก้วเป๊กเนี่ยมา มาปั่นกับน้ำหนึ่งร้อยยี่สิบซีซี น้ำเปล่านี่นะครับ ปั่นให้ละเอียดเลย พอปั่นเสร็จก็เติมน้ำมะนาวหนึ่งลูกนะ บีบ บีบน้ำมะนาวไปหนึ่งลูก ก็เติมลงไปใน ในไอ้ถ้วยที่เราปั่นนี่นะครับ เสร็จแล้วก็เติมน้ำผึ้งสองช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็เกลืออีกหนึ่งหยิบมือลงไป แล้วก็ปั่นให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่ง พอเข้ากันเรียบร้อยแล้วก็คั้นกรองเอาแต่น้ำออกมานะครับ ให้รับประทานก่อนอาหารเช้าเย็นนะครับ วันละสองครั้ง ครั้งหนึ่งก็หกสิบซีซีนะครับ แล้วก็พอทานเสร็จก็ให้เว้นไว้สองวัน แล้วกลับมา มาทานใหม่ ก็คือกินวันเว้นสองวันนั่นแหละครับ ทำอย่างนี้ติดต่อกันไปเรื่อยๆ ก็จะช่วยบรรเทาอาการมือเท้าชาปวดหลังนะครับ หมอนรองกระดูกมีปัญหา ลองทำดูนะครับ พบกับสาระความรู้เกี่ยวกับสมุนไพรไทยจากเพจหมอทองใหญ่ครั้งต่อไป จะเป็นเรื่องอะไรนั้นโปรดติดตามกันนะครับ